อากาศร้อนๆแบบนี้ชวนเพื่อนพม่ามาจกส้มตำด้วยกันดีกว่า
หืมพูดแล้วน้ำลายไหล
ทุกคนค่ะเพิ่งเคยรู้ว่าคนพม่าก็มีเมนูนี้เหมือนกันว่าจะเป็นเมนูหมูกระทะส้มตำก๋วยเตี๋ยวเพื่อนคือบอกว่ากินเหมือนกับบ้านเราเลยวันนี้เมนูส้มตำของเรานะคะ
ไม่ แล้ว
เราก็ได้แซลมอนป้ายเหลืองมาด้วยข้อดีของสินค้าป้ายเหลืองคือถูกข้อเสียคือมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะกินได้ไหมของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้อ ข้อ ซื้อ
หลังจากนั้นเฮากับสิพาทุกคนไปทำกับข้าวที่ห้องเพื่อนคนพม่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ
ช่วง
หอพักก็จะดูเงียบๆหน่อยช่วงปิดเทอมฤดูร้อนสองเดือนบางคนก็กลับบ้านบางคนก็เลือกที่จะอยู่หอเพื่อนคนพม่านะคะ
ช่วง และ อย่าง
นางก็บอกว่าไม่กลับบ้านดีกว่า เพราะเนื่องจากว่าราคาตั๋วไปกลับค่อนข้างที่จะแพงนี่นะจะหอหลังจากที่เขากลับบ้านกันเป็นตลอดแท้ล่ะ
นี่ คือ
มาแต่พี่น้องจ๋าวันนี้เป็นตัวแทนสาวไทยบ้านแม่เรือนที่พอทำกับข้าวเป็นนิดหน่อยวันนี้มาพร้อมกับกระดูกหมูต้มแซ่บบอกเลยว่าต้องแซ่บออกปากแน่นอนห้ามพลาดกับเมนูนี้
แม่ วัน ที่ และ แซบที่ปาก
แซ่บที่ดาก
เออ
พี่น้องฉันเพิ่งสังเกตตัวเองว่าแค่สับมะละกอหน้าคือจริงจังมาก
โย่
ฉันก็ต้องจริงจังตัวฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้ใกล้สี่โมงแลงแล้วข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินรวมกันฉันก็คือรีบแห้งพี่น้องค่ะเมนูวันนี้ฟ้าเป็นคนทำหมดเลย แล้วจ้าต้มแซ่บของเฮาพี่น้องเฮ้ยเป็นตาแซ่บแห้งอะน้ำลายไหลตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วได้นี่มันอย่างเป็นตะยักซูนแห้งพี่น้องค่ะจำป้ายราคาเหลืองนั้นได้ไหมก็คือว่าซื้อแซลมอนมาหนึ่งแถมหนึ่งป้ายเหลืองก็คือว่าตั้งใจซื้อมากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆสรุปไม่ได้กินจากค่ำเลยพี่น้องเน่าแต่อยากศูนย์แห้งพี่น้องซื้อมาราคาก็ไม่ได้ถูกเด้อสามร้อยกว่าพุ่นน่ะสรุปก็เลยได้กลับไปที่ห้างนะคะ
เลย จ้า เป็น
เพื่อทำเรื่องของเงินคืน คืนเงินง่ายมากค่ะทุกคนจ๋าแต่ว่าพนักงานไม่มีการพูดอะไรเลยขอโทษสักคำก็ไม่มีสรุปรอบหน้าพี่น้องจ๋าห้ามเห็นแก่ของถูกป้ายเหลืองก็คือว่ากินได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
ส
ทุกคนจ๋าใครจะซื้อก็คือเช็คดีๆก่อนนี่คือวัยยี่สิบสี่ของเราพี่น้องค่ะก็คือว่าปานเด็กน้อยสิบอกว่ามันม่วนแห้งพี่น้องค่ะสนุกมากเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะ
และ และ คือเรา
คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะลงไปเล่นในน้ำคือคิดแค่ว่าจะมาดูแค่วิวและบรรยากาศสรุปสภาพเป็นของเราอยากทำอะไรทำโลดพี่น้องจ๋าทำไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องแคร์สายตารอบข้างคำตกแรงมาพี่น้องเราก็มานั่งเล่นดูผู้บ่าวนะคะปื้ยรอแห้งเด้อนักร้องผู้นั้นน่ะและแล้ววันนี้นะคะ
ชีวิต ต้อง
ความสุขของเราก็จบลงแล้วค่ะทุกคนจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้า